หนึ่งตัวครับผมหนึ่งแต้มพี่น้องคืนนี้ มันเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับ ลูกปืนลั่นไปน้อง เก็บหนูแล้วนะครับ หนึ่งแต้มแล้ว ค่ำคืนนี้ ไปครับผมมาลองพาไปจอบอีกครับ เจอครับ โอ้โห ตอนเช้าครับตอนเช้า โอ้หมาน นะครับ ขออนุญาตปลดครับพี่น้อง โอ้มานครับพี่น้อง จัดหนัก หนูครับผม ก่อนเขาหู โอ้สุดยอด โอ้โห บุ้มบุ้มบุ้ม ครับบอ หมดไงเลยครับ แจ้งพอดีเลยครับพี่น้อง เอาหมานครับพี่น้อง ยอดยอด เก็บอาวุธ โอ้ ฟูเศร้าแล้วเศร้าแล้ว ได้สองได้สอง กำลังสิโกยหู กำลังสิมุดหูครับผม มีพอ ต้องกลับบ้านก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย หมาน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  แจ้งจ่อย ไปพี่น้องครับผมหาอยู่หากินกับบ่าวน้องครับผม ยิงหนู เดินกี่เกากองเข่าครับ แต่บอลมันอยู่ในกองเข่าครับพี่น้องมันอยู่แต่แบบ <coughs> ข้างๆครับผม ส่วนนี้เขาจูดหญ้าจูดหยังไปหลายหม่อง มาจากบ่ สุขได้เล่าจะเท่าอยู่บ้านนา ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม พอกันเช่นเคยนะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง บ้านน้องครับ เริ่มสิมีเวลาเนี่ยแหละครับผม ห่างหายไปโดนครับผม โอ้ยแก่งคาตาอะไรครับพี่น้องเอ้ย ดีนอนอยู่หน้าครับ อากาศหนาวครับโอ้ โอ้ โอ้ เป็นน้องพี่น้องเนาะเร็วแห้งครับผม นี่ก็สู้ๆกันนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแล้วกัน กลับบ้านไป หา มาแกงปูแกงปลาไป ได้ปลาไต่หม้อ3ตัวครับ นี่กับปลามองครับผม ขาดมืดครับพี่น้อง โอ้ หมอไอปลาใหญ่ก็มองครับ3ตัว นี่ ครับ ผมว่าไปครับพี่โอมมันก็แบบ หลายเติบอยู่ คู่กันครับเห็นเนาะ เอาละครับผม เดี๋ยวไปหาปุ๋ยใส่กระหล่ำดอกก่อนครับพี่น้อง ค่อยว่ากันครับ